สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ <laughs> วันนี้พี่อ้อยตั้งตั้งกล้องให้ตรงกับอของที่ขอโทษนะคะ พี่อ้อยขยับกล้องนิดนึง นะคะ อันนี้เป็นผ้า คลุมขาไว้นะคะ อ่า พี่อ้อยสั่งของตัวนี้มาเนาะตัวนี้พี่อ้อยรอมานานเนาะตอนนั้นตอนนั้นพี่อ้อยเคยจะสั่งทีนึงแล้วเนาะ เอ่อปรากฏว่าเขาขายดีมาก แล้วก็ของเขาหมดนะคะ ของเขาหมด ของเขาหมดแล้วพอดีเนี่ยพอช่วงเนี้ยของเขาเริ่มเข้ามาอีกนะคะ ก็พอดีอ่าลองลองลองหาดูเนาะก็เข้าไปเจอ ตัวนี้พี่อ้อยชอบมากๆเลยนะคะ มาดูเนาะว่าว่ามันคืออะไรเนาะ นะจับกรรไกรไม่ได้ อันนี้เขาส่งในไทยนะคะ เป็นของที่ เขามีสต็อกอยู่ในไทย หรือว่าจะเป็นของคนไทยที่ทำพี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าของชิ้นนี้พี่อ้อยเพิ่งให้ลูกชายสั่งไป สั่งไปได้ยังไม่ไม่ถึงสองวันเลยนะคะ เขาก็เราก็ได้รับแล้วเนาะ คือคือคือจะไวไวมากเลย ค่ะ เป็นขาตั้งกล้องนะคะ เป็นขาตั้งกล้อง เดี๋ยวพี่อ้อยลดกล้องอีกนิดนึง นะคะ เป็นขาตั้งกล้องเนาะ เป็นแบบ ขาตั้งกล้องแบบสูงนะคะ ซึ่งอ่าเป็นฐานเดียวนะคะ เป็นฐานแบบนี้เนาะ เป็นฐานแบบนี้แล้วก็เขาเขาก็มีตัวยืดขึ้นมา ตัวนี้ใช้ใส่แท็บเล็ตก็ได้ มือถือก็ได้นะคะ เขาจะ ขยายได้ อันนี้เป็นขานะคะ สองท่อน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะใช้ยืดนะคะ หรือจะใช้ประมาณไหนเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ที่ใช้ปรับเนาะ แล้วก็ อันนี้เขาบอกว่าขอบคุณคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าและให้คะแนนห้าดาว พร้อมกับรีวิวของให้ทางร้านนะครับ หากสินค้าได้รับปัญหา สามารถถ่ายภาพส่งเข้ามาแจ้งทางกล่องข้อความ ของทางร้านได้ทันทีนะคะ แล้วก็เขาระบุ ระบุผู้ผู้ที่ต้องการซื้อสินค้านะคะ เป็นจำนวนมากเนาะ เขาก็อาจจะให้ติดเบอร์ติดต่อมาหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ฐานอันนี้เขาจะแข็งแรงนะคะ แล้วก็เขาจะมีน้ำหนักมากเนาะสำหรับคนที่แบบเราต้องการ เอาไว้ เวลาเราจะตั้งตั้งกล้องเนาะ เดี๋ยวก่อนนะพี่อ้อยจะทำให้ดูเนาะ เขาแพ็คมาแบบดีมาก เหนียว ไม่มีแรงดึง นะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าเวลาเวลาเราตั้งตั้งกล้องไปแล้ว เขาจะจะหล่นจะร่วงจะล้มนะคะไม่ต้องห่วงเนาะ แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะเป็นเป็นเหล็กเลยนะคะเป็นเหล็ก เขามีน้ำหนักเท่าไหร่นะเขาแจ้งมาว่าประมาณหนึ่งกิโลนะคะแต่พี่อ้อย จับเห็นไหมจับดูเข้าๆแล้วน่าจะหนักกว่านะคะ เพราะเนื่องด้วยตัวตัวฐานเขาเนาะ เดี๋ยวนะพี่อ้อยต้องดูว่า น่าจะมีตัวเสริม ตัวนี้ตัวจับ อืม เจียวมันเป็นตัวจับแท็บเล็ตนะลูก เอากล้องให้แม่ดิ <laughs> เป็นตัวจับแท็บเล็ตอ่ะ อ่ากล้องตัวใหม่ พี่อ้อยสงสัยจะต้องเปลี่ยนแนวไปใช้แท็บเล็ตทำคลิปแล้ว เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวจับแท็บเล็ตแต่ว่ามันไม่น่าจะได้ใหญ่กว้างมากเพราะว่าแท็บเล็ตพี่อ้อยจะตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวลองดูดิ อืมไม่ได้แล้ว น่าจะคนละเรื่องกัน <laughs> แท็บเล็ต จับแท็บเล็ต เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยขอประกอบก่อนเนาะ ด้วย เอาจริงๆด้วยความอยากได้ <laughs> อืม เราเข้าใจว่าเข้าใจว่าอ๋อนี่เขามีมีแผ่นรองกันลื่นให้ด้วยนะคะมีแผ่นรองกันลื่นให้ด้วย แข็งมากคือก้านเขาแข็งเนาะ อืม เนี่ยนะคะที่เขาใส่ แต่พี่อ้อยไม่แน่ใจว่าเขาใส่ยังไงน่าจะคลายออกหรือเปล่า ใส่ไม่เข้า เพราะว่าตัวนี้เขาจะต้องใช้แบบนี้เนาะตัวล็อก อะไรต้องเปลี่ยนแนวละเปลี่ยนแนวเป็นใช้แท็บเล็ตถ่ายคลิปละ เพราะว่าขาตัวนี้มันไม่ใช่ขาจับกล้องเนาะ ค่ะต้องคลายออกเนาะ ถึงจะใส่ลงไปได้นะคะแล้วก็ล็อก กาวติด เขาจะหมุนได้นะคะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวนะพี่อ้อยลองเอาแท็บเล็ตมาใส่เนาะ อ่า พี่อ้อยต้องเปลี่ยนแนวแล้วค่ะใช้ <laughs> ใช้แท็บเล็ตถ่ายคลิปแล้ว มาเดี๋ยวพี่อ้อยขยับกล้องนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาดูมุมสูงกันนะ อันนี้ค่ะพี่อ้อยตั้งเสร็จแล้วเนาะ ก็ตรงนี้เขาจะปรับปรับโค้งได้นะคะ อันตัวนี้เนาะสำหรับคนที่จะใช้แบบชอบดูคลิปติดมือถือ อนอนจะนอนดูบนเตียงนะคะเขาจะ เขาก็จะมีขาที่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 สูงนะคะสูงแล้วก็เราจะนอนดูบนเตียงสบายเลยนะคะ เห็นไหมพี่อ้อยถ่ายให้ดูเนาะ แล้วก็จะเป็นฐาน ฐานที่ หนักนะคะมีน้ำหนักมาก นะคะก็จะเอาตัวเนี้ยสอด สอดเข้าไปอยู่ใต้เตียงใต้โซฟานะคะแล้วก็ก็จะนั่ง จะนั่งดูจะนอนดูคลิปอะไรแบบนี้เนาะแต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของพี่อ้อยนะพี่อ้อยตั้งใจว่าจะเอามาทำคลิปนะคะอ่าเพื่อจะไว้ถ่ายคลิปเนาะแต่ แต่พี่อ้อยก็ไม่ได้มองดูว่าเขาเขาใช้จับแต่แท็บเล็ตเนาะไม่ไม่ได้จับมือถือเดี๋ยวพี่อ้อยต้องไปดูว่าเขาจะมีอะไหล่ตัวที่ใช้จับมือถือหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีใช้จับมือถือพี่อ้อยจะต้องมาดูตัวตัวกล้องแท็บเล็ตตัวนี้ว่าโอเคไหมว่าจะทำคลิปได้หรือเปล่าเนาะแต่ที่แน่ๆคือกล้องกล้องที่ใช้ถ่ายรูปออกมาไม่โอเคนะคะแท็บเล็ตตัวนี้ถ่ายรูปออกมาไม่โอเค ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีหนึ่งเนาะก็พี่อ้อยก็มารีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยนะคะตอนตอนที่พี่อ้อยสั่งไปคราวนี้เนาะ ตัวห้าอ่าสี่สี่ร้อยสิบบาทนะคะ ราคาสี่ร้อยสิบบาท แล้วก็ ค่าส่งอีกหกสิบบาทนะคะ ก็ตกสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะ แล้วเขาจะมีตัวที่รองกว่านี้นะคะ แต่พี่อ้อยไม่แน่ใจว่าจะดีหรือไม่ดีเนาะแต่ตัวขาเขาจะเป็นรูปสามแฉกนะคะ จะเป็นรูปสามแฉก แต่ ราคาถูกกว่านี้ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ ก็ไม่ได้สั่งตัวนั้น เพราะว่าพี่อ้อยให้ลูกชายเป็นคนเลือกให้เนาะว่าเราเราจะสั่งตัวไหน แต่เขาดูแล้วว่าตัวนี้มันแข็งแรง แล้วก็น่าใช้กว่าเขาก็เลยสั่งตัวนี้ให้ ก็ยังอ่าก็ขอบคุณแล้วค่ะ ขอบคุณก่อน <laughs> ขอบคุณก่อนเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ เพราะว่าพี่อ้อยคิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะต้อง ก็ถูกใจหลาย ๆ คนแน่เลยราคาราคาเขาก็ไม่แพงมากนะคะ ตัวฐานตัวจับอะไรเขาก็แน่นหนาดีแท็บเล็ตอันนี้จอใหญ่นะคะ ของพี่อ้อยที่พี่อ้อยทำรีวิวไปตอนนั้นเนาะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ